สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการปลูกโฮย่านะครับ โฮย่าการปลูกโฮย่าเป็นเรื่องง่ายมากนะครับ อันแรกก็คือต้องหากระถางก่อนกระถางถ้าเป็นต้นเล็กก็ใช้กระถางเล็ก3นิ้วถ้าเป็นต้นใหญ่หน่อยก็จะใช้กระถางที่มีขนาด4นิ้วหรือ5นิ้วก็ได้นะฮะ จะใช้กระถางใหญ่เพราะว่าจะเปลืองวัสดุปลูกวัสดุของเรานะฮะ วัสดุของเราก็คือเนี่ยฮะ กาบมะพร้าวสับ เราแช่น้ำไว้อย่างน้อย24ชั่วโมง แต่ผมส่วนมากผมแช่ไว้2วัน 2 วัน วันแรกครบ24ชั่วโมงก็เอาน้ำเก่าออกใส่น้ำใหม่แล้วก็ พอครบ2วันเราก็เอา น้ำออกนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นวัสดุที่ใช้ในการปลูกนะก็ใส่วัสดุลงไป นะฮะ ไม่ได้มีวัสดุอื่นเลยมีแต่กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวนะครับ ใส่ลงไป นี่ฮะเสร็จแล้วเราก็เอา กิ่งโฮย่าที่เราตัดไว้นะฮะไม่ต้องยาวครับแค่หนึ่งคู่ใบเนี่ยหนึ่งคู่ใบก็จะพอแล้วนะฮะปลูก เหมือน อันนี้หนึ่งคู่ใบเหลือแค่ข้างเดียวก็ยังได้นะฮะไม่มีปัญหา แล้วก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ กาบมะพร้าวสับลงไป ใส่ลงไป ไม่ต้องบีบแน่นมากครับเพราะว่า แน่นมากมันก็อาจจะ ทำให้ ถ้าฝนตกหรือว่ารดน้ำมากๆมันอาจจะชื้นเกินไปทำให้โคนเน่าได้ อันนี้เราก็ใส่ลงไป แล้วประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะฮะประมาณอาทิตย์หนึ่ง รากก็จะงอกออกมา แล้วประมาณ2อาทิตย์ ไม่เกิน2อาทิตย์ ก็จะมีหน่อ นะครับขึ้นมา โฮย่านี่เป็นไม้เลื้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวัสดุที่ทำให้ มันเลื้อยขึ้นไป อันนี้เสร็จแล้วนะฮะถ้าคุณจะใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยลงไปตอนนี้เลยนะฮะเป็นพวกปุ๋ยละลายช้า หรือว่าใส่ปุ๋ย เป็นขี้วัวเล็กๆก็ไม่ต้องใส่มากนะครับเพราะว่านี้ยังน้อยอยู่เรายังไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะ เสร็จแล้ว ที่กระถางเนี่ยมันก็จะมีรูนะฮะมีรู เราก็เอาไปแขวนนะฮะมาทางนี้มาแขวน เราก็แขวน เพื่อที่เวลาที่หน่อมันออกมา เราก็จะได้ มีที่ ให้โฮย่ามันเลื้อยขึ้นไปนะฮะมีใบ มีเถา นี่มันก็จะเลื้อยตามอันนี้ แค่นี้ก็เกือบเสร็จแล้วเราก็ต้อง รู้ว่าโฮย่าชนิดอะไรนะฮะเราก็ต้องมีป้ายบอกนะครับ ที่ป้ายเราก็จะมีบอกว่าโฮย่า Public Calyx อันนี้เป็น White Dragon นะฮะใครให้มาหรือว่ามาจากไหนมาจากคุณเล็กนะฮะ วันที่เราปลูกวันที่เท่าไหร่วันที่13เดือนพฤษภาคมปี2020อ้าวเสร็จแล้วเราก็ เอามาผูกไว้ ที่เราจะได้ไม่ลืมว่าต้นอะไรปลูกเมื่อไหร่นะฮะ เสร็จละ แค่นี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปไว้ในเรือนเพาะชำของเราที่มันมีแสงรำไรนะครับนี่ก็เป็นการปลูกโฮย่า ง่ายๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วใครๆก็ทำได้